เช้าตรู่แห่งดินแดนโบราณ ภูเวียงนคร เมืองใต้เงาภูผา และป่าหิมพานต์ สายหมอกลอยเหนือผืนน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ้านเรือนเรือนไทยโบราณ เรียงรายริมตลิ่ง ชาวบ้านแต่งกายไทยโบราณ ดำเนินชีวิตอย่างสงบ บรรยากาศลี้ลับและงดงาม พระลานหลวงคึกคักด้วยเสียงฆ้องกลอง พิธีประลองเลือกคู่ครองของนางพุดซ้อนกำลังเริ่มขึ้น พระสุรทัศน์นั่งเหนือบัลลังก์ทอง นางพุดซ้อนประทับเคียงข้าง งามเลอเลิศในชุดไทยโบราณ สีชมพูเงิน งดงามดุจจันทร์ส่องน้ำ ท้าวภานุมาศปรากฏกายในลานพิธี ขี่ม้าแดงเพลิง ใส่โจงกระเบนแดงเข้ม อกเปลือยกำยำ สายตาแน่วแน่เปี่ยมด้วยเปลวเพลิงแห่งความรัก เขาไม่หวังบัลลังก์ แต่ทุกการก้าวย่างประกาศว่าหัวใจนี้มีเพียงพุดซ้อน ค่ำคืนปกคลุม บึงภูเวียงต้องห้ามสะท้อนแสงจันทร์ เกิดคลื่นแผ่วเบา และเปลวเขียววูบไหวใต้ผืนน้ำ ราวกับดวงเนตรอสูรโบราณกำลังจับจ้องขึ้นมา บรรยากาศลึกลับและน่าหวาดหวั่น ชายลึกลับปรากฏในลานพิธี ผมดำยาวสลวยเหมือนสายน้ำ ดวงตาสีมรกตส่งประกาย สวมโจงกระเบนเขียวเข้ม ลำตัวเปลือยมีลายเกล็ดนาคเรืองรองรางๆ รอบกายแผ่พลัง จนผู้คนหลีกทางโดยไม่รู้ตัว นางพุดซ้อนสบตากับนาคามรกต หัวใจสั่นไหว ราวกับเคยรู้จักกันมาก่อน แววตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความโหยหาและโชคชะตาที่ผูกพัน เสียงรอบข้างเงียบงัน เหลือเพียงสองดวงใจ บึงภูเวียงเกิดฟองน้ำปุดๆ คลื่นสาดซัดรุนแรงขึ้น เสียงดังก้องคล้ายสิ่งมีชีวิตโบราณกำลังตื่นจากพันปีนิทรา ผู้คนแตกตื่น พระสุรทัศน์ชะงัก นางพุดซ้อนยืนกลางลานราวกับถูกดึงด้วยพลังลี้ลับ เปลวเพลิงของท้าวภานุมาศปะทะพลังน้ำมรกตของนาคา ท้องฟ้าแปรปรวน ฟ้าแลบฟ้าร้อง ลมพายุโหมกระหน่ำ รักสามเศร้าที่ไม่มีวันสมดุล ได้จุดชนวนหายนะแห่งบึงภูเวียงขึ้นแล้ว เสียงฆ้องศึกสะเทือนทั่วนคร กลางลานประลองที่พสุธายังเงี่ยหูฟัง เจ้าชายจากหัวเมืองร้อยแคว้นพ่ายแพ้หมดสิ้น ใต้ฝ่าเท้าท้าวภานุมาศ นักรบเลือดครุฑ ดวงเนตรสีชาดของเขาวาบวับ เพลิงแห่งความหยิ่งทรนงฉายชัดในทุกก้าว เกราะเงินเปื้อนเลือด เปล่งประกายใต้แดดแผดเผา แต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากเงามืด ชายผู้สวมอาภรณ์ดำสนิท ปรากฏร่างขึ้นจากมุมหนึ่งของลาน ตาเขียววาวระริก ราวหยดพิษจากจอมอสรพิษใต้บาดาล ทุกสายตาหันขวับ ราวต้องมนต์ แม้แต่สายลมยังหยุดหายใจ เขาคือ นาคามรกต ผู้ไร้ชื่อในบันทึกของโลกบนบก แต่ชื่อของเขากลับเป็นตำนานที่กระซิบก้องในแม่น้ำลึก บนบัลลังก์สูง นางพุดซ้อนผู้เลอโสม ทอดพระเนตร ดวงตาคู่นั้นสบกับแววมรกตเพียงคราเดียว โลกทั้งใบของเธอก็เหมือนหยุดนิ่ง เธอเคยเห็นเขา ในฝัน ในเงา ในกระจกน้ำยามราตรี หรือบางทีในภพก่อน และแม้ท้าวภานุมาศจะสังหารนักรบนับร้อยเพื่อยืนตรงนี้ แต่นับแต่เสี้ยววินาทีที่นางพุดซ้อนตาไหวระลิก เขาก็พ่ายแล้ว ศึกเหนือสวรรค์ ใต้เงาฝันของหญิงผู้ถูกเลือก เสียงฆ้องครั้งสุดท้ายดังขึ้น ศึกแห่งสายเลือดเริ่มต้นอีกครา มวยครุฑของท้าวภานุมาศคือศิลปะแห่งทวยเทพ รวดเร็ว หนักแน่น แหลมคมราวอสนีบาต ส่วนมวยนาคาแห่งนาคามรกตนั้น กลับเย็นเยียบ ผิวไหว ดุจงูเลื้อยผ่านม่านหมอก จู่โจมไร้เสียง ตวัดกลับราวหางอสรพิษฟาดเปลือกไม้แห้ง เสียงฝีเท้าทั้งสองราวกลืนหายไปกับลม มีเพียงเสียงประทะของหมัดกับเลือดที่สาดกระเซ็น นางพุดซ้อนกลั้นหายใจ เธอไม่รู้ว่าหัวใจของเธอเต้นเร็วเพราะศึก หรือเพราะในความฝันคืนนั้นที่เธอไม่อาจลืม เธอนั่งบนบัลลังก์สูง แต่ความรู้สึกกลับย้อนคืน นาคามรกตในฝัน ใช้ดวงตาคู่นั้นพาเธอลงลึก สัมผัสเยียบเย็น แต่วาบวับริมฝีปากที่ไม่เคยพูด แต่กลับเลื่อนไหลราวกระแสน้ำ เจ้าคือของข้า นับแต่เจ้าสบตา เธอสะดุ้งตื่นหลายครั้งจากภาพเลือนรางนั้น แต่ทุกเช้ากลับพบรอยนิ้วกดบางเบาบนผ้าทรงสีขาว กลิ่นเหงื่อแปลกปลอมที่ไม่ใช่ของเธอ และเส้นเกล็ดสีเขียวบางๆ ร่วงหล่นบนหมอน นั่นฝัน หรือเป็นจริง ศึกยังดำเนินต่อ ท้าวภานุมาศเหงื่อซึม เลือดไหลเป็นทาง แต่ยังยืนหยัด สายตาเขาหันกลับไปมองนางพุดซ้อน นางเบือนหน้า หัวใจสั่นไหว เธอรู้ว่าเขามองมาด้วยรัก แต่เธอกลับรู้สึกผิด เพียงจังหวะหนึ่งที่ท้าวภานุมาศเผลอ นาคามรกตตวัดร่างหมุนกลางอากาศ ขาสะบัดดั่งหางนาคากระแทกกลางแผ่นหลัง เขาล้มคลุกฝุ่น เสียงครางต่ำลอดไรฟัน ท่ามกลางเสียงเงียบสนิทของผู้ชม เงาร่างนางพุดซ้อนก้าวลงบัลลังก์อย่างเชื่องช้า พวงมาลัยในมือหล่นลงสู่ข้อมือนาคามรกต ชายผู้ไม่เคยพูดสักคำ ได้ทุกสิ่ง ไฟรักไม่เคยดับในตาขอทาน ลมเย็นแห่งพลบค่ำพัดผ่านตลาดร้าง ขอทานตาบอดนั่งพิงเสาไม้บันไดผุพัง ตาข้างหนึ่งปิดสนิท แต่อีกข้าง วูบวาบสีมรกต เขาเอ่ยเสียงต่ำ ข้าจะเล่าเรื่องให้ฟัง แลกข้าวถ้วยหนึ่งกับปลาแห้งก็พอ เด็กๆห้อมล้อม ผู้ใหญ่หยุดฟัง บางคนหัวเราะ บางคนครุ่นคิด ชายชราเอ่ยเสียงเรียบ มีหญิงนางหนึ่ง ถูกเผาด้วยไฟรัก ชายอีกคนถูกเผาด้วยเพลิงแค้น ส่วนอีกหนึ่ง ชนะทั้งสนามรบและสนามใจ แม้ไม่เอ่ยคำเดียว เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนหลุบตาลง และนางก็ไม่เคยตื่นจากฝันคืนนั้นเลย เด็กคนหนึ่งถามเสียงใส ท่านรู้ได้ไงลุง ชายชราเพียงยิ้มบางๆ ตาวูบวาบ วาววาวราวสายเลือดในสายน้ำ เพราะข้าอยู่ในฝันนั้นเสมอมา
ตำนานลี้ลับแห่งบึงภูเวียง จากปากผู้เฝ้ามองทุกชาติภพ เจ้ารู้ไหม บางเรื่องมันไม่ใช่นิทาน มันคือคำสาป กองไฟเล็กๆ ใต้หม้อเหล็กเก่ากระเพื่อมไหว เงาร่างชายชรานั่งชันเข่า มือเหี่ยวย่นกอบข้าวปั้นเล็กๆ ค่อยๆ ป้อนเข้าปาก เด็กชายคนหนึ่งถามเสียงเบาๆ ใกล้หู คุณตาเล่าต่ออีกนิดได้ไหมครับ แล้วท้าวภานุมาศกับนางพุดซ้อนเป็นยังไงต่อ เสียงหัวเราะในลำคอของชายชราดังลอดออกมา แผ่วพร่า แต่คล้ายเสียงงูจงอางขู่ฟ่อในราตรีเงียบงัน เจ้าเคยตื่นแล้วร้องไห้ เพราะฝันบางฝันมันจริงเกินกว่าจะเป็นแค่ความฝันไหม เขาค่อยๆ เทน้ำเย็นจากขวดเล็กใส่ถ้วยดิน ไอหมอกลอยอ้อยอิ่งกลางแสงไฟ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแทรกออกมา เสียงนั้นไม่ใช่ชายแก่ แต่คือเสียงของชายหนุ่มผู้เคยมีหัวใจ นางกลายเป็นของผู้อื่น ข้ารู้ แม้เธอไม่กล้าพูด ข้าสัมผัส แม้ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ข้าเห็น แม้ไม่มีใครบอก หยดเลือดไหลจากฝ่ามือเขาลงในถ้วย ภาพตรงหน้าเริ่มสั่น เงานาคสีเขียวฟ้าลอยผ่านเงาหลัง ผู้ฟังนิทานเริ่มตัวแข็ง บางคนเบือนหน้าหนี บางคนสบตากันอย่างหวั่นกลัว เจ้าเคยฝันถึงหญิงที่เจ้ารักไหม แต่เมื่อตื่นขึ้น เธอกลายเป็นหญิงของผู้อื่น และเจ้าต้องยิ้มเหมือนไม่รู้ แต่ข้างในมันตายแล้ว ดวงตาชายชราเรืองแสงสีมรกตวูบหนึ่ง ก่อนจะหลับลงราวคนสิ้นใจ เสียงไฟเปรี้ยๆเบาๆ กลืนเงาเขาไปกับความมืด วันที่ 8 แห่งเดือนแรม ณ ถ้ำศิลาบาดาลลึก มณีนาคาเปล่งแสงรอบร่าง เขา นาคามรกต ผู้เคยสาบานว่าจะหลับใหลจนกว่าโลกจะเรียก ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพในความฝันย้อนกลับราวพายุ เสียงของนางพุดซ้อนที่ครางกระซิบกลางเงาคน กลิ่นอายแห่งการแตะต้องโดยไม่ใช่เขา และเงาดำที่หลอมรวมเข้าร่างนาง โดยเธอไม่อาจปฏิเสธได้ ญาณทิพย์แห่งพญานาคเผยทุกบาดแผลอย่างเจ็บลึก เขาแตะนางของข้าแล้ว เขาเอาทุกอย่างไปจากข้า ข้าจะเอาทุกอย่างคืน เสียงคำรามสะเทือนบาดาล เกล็ดนาคสีเขียวฟ้าส่องวาบคล้ายเปลวเพลิง พญานาคห้าเศียรเบื้องหลังตื่นขึ้น ล้อมร่างเขาไว้ราวกองทัพเทวะ แม่น้ำภูเวียงพลันปั่นป่วน แผ่นฟ้าเหนือหนองภูเวียงคล้ำ เจ้าฉวยจังหวะเพียง 7 วัน เพื่อย่ำยีทุกสิ่งที่ข้าสร้าง เจ้ารู้ไหมว่าราคาของมันคือชีวิตเจ้าเอง กองทัพนาคาแหวกคลื่นฟากฟ้า ทะยานสู่โลกมนุษย์พร้อมเป้าหมายเดียว นั่นคือท้าวภานุมาศ เสียงคำรามสุดท้ายของนาคามรกตกลั่นออกจากรากวิญญาณผู้ถูกทรยศ ข้าจะกระชากวิญญาณเจ้า สู่นรกแห่งบาดาลชั้นที่ลึกที่สุดในสามโลก และเมื่อสายฟ้าแลบ สายน้ำก็บรรจบเงา เงาของความแค้นที่โลกไม่อาจดับ